ครับผมแนะนำตัวพี่หน่อย แนะนำตัวอะไรครับ
สวัสดีครับรักเกชาอริษากรุ๊ป
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ตอนนี้ซ้อมมา2 อาทิตย์กว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่กระบี่ครับ
อ๋ออยู่ที่กระบี่เลย
ที่กระบี่
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นู่น
ก็มีฉัตรชัยอริษากรุ๊ปแล้วก็นำศักดิ์น้อย
ก็คือพวกในค่ายช่วยๆกัน
ห้องฟัง เฉย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุ24 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
164
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณ2 กิโล3 กิโล
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์ฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับเพชรสองฟ้าเคยเจอกันไหมยัง
ยังครับยังไม่
อันนี้เป็นไฟต์แรกที่เจอเขา
เคยได้ครับ
และได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ก็ดูในคลิป
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
น่าจะเป็นมวยเข่า
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็ เดินดุดันวางแข้งซ้าย
ก็คือไปตามสไตล์ของเราใช่ไหม
ตามสไตล์
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์ละ
ก็ ไฟต์สองไฟต์ครับ
ไฟต์สองไฟต์เอาไฟต์ล่าสุดนี่ต่อยไว้ที่
หลังโควิด ก็แพ้คะแนนก้องภูธรสทสังยีรันมา
ที่
เวทีราชดำเนิน
ที่นี่เหรอวันนั้นต่อยกับเวทเท่าไหร่
วันนั้นก็100 109 110ประมาณนี้
แล้ววันนี้ก็ต่อยร้อย
111
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหมวันนี้
ไม่มีปัญหา
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
ก็มาเป็นไงเกินหรือว่าขาด
ขาดประมาณ ครึ่งกิโลกว่า
อ๋อขาดไปนิดนึง
นิดนึง
แต่ก็ไม่มีผลนะ
ไม่มีผล
สบายสบาย
ครับผม
เราไฟต์นี้คุมมาประมาณกี่กิโลครับ
คุมมาประมาณ โลนิด
เราต่อยมาวันรวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ๆก็ สองสามไฟต์ครับ
ไม่เดี๋ยวรวมๆทั้งหมดเลยที่ต่อยมาทั้งหมด
รวม ก็เยอะอยู่
ประมาณถึงร้อยยัง
น่าจะเกินร้อย
เกินร้อยใช่ไหมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กระบี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเหล่านี้หน่อย
ก็เชิญชวนแฟนมวยกระบี่นะครับ ก็ ทีนี้จะทำให้ดีที่สุดเป็นกำลัง ใจให้เชียร์ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
วันนี้คิดว่าเกิดไม่เกิด
วันนี้เกิดแน่นอนครับ
ต้องเกิดนะโอเคขอบคุณมากครับน้องชาย
ครับผม ครับผมครับ
ครับแจ็คขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
<laughs>